คาถาบูชาดวงชะตาคาถานี้สมเด็จพระพลนรัต์วัดป่าแก้วได้ถวายแด่สมเด็จพระนเรสวนมหาราชเพื่อคุ้มครองให้แค้วคราดจากอุปัตรทวันตรายต่างๆได้ประสบแต่ชัยชนะในการศึกสงครามและประกอบการชัยมงคลทุกประการ มนบทนี้เมื่อท่านได้สาธยายแล้วจะทำให้เกิดลาบสักการะเป็นสุขสวัสดพิพิพัฒนมงคลเลิศล้นดีนักแลปัจจุบันนิยมใช้กำกับการผูกดวงชะตาของตนเอาไว้สำหรับสักการะบูชาเรียกกันว่าดวงพิชัยสงคราม

ลาหูเกตุจะมหาลาพังสาพะพยายามวินาศสันติสาพโทุกขังวินาศสันติสัพพโรขังวินาศสันติลักขันนาหัง ອັນທາ මි ສາປະຊາສະເພດເທວະມັງປາລະຍານໂຕສາປະທາເອເຕນັມคງ c h ນະເຕຈະນສພสທິພະວັນเม